11-11
ต้นฟุกขึ้นแท่นแล้วครับ12-11แล้วครับ เอาละครับ ถอยครั้งที่4ครับ
12
เกมไม่เกม12-11 เอาเกมครับ ต้นฟุกสารคามครับ
เป็นทางด้านของต้นฟุกสารคามหรือดีดี้จากบ้านมะขามครับ11-11แต้ม เฮ้ยแปะ
ยังเกี่ยวนะครับเหยียบนะครับ ต้องเกี่ยวครับสอง
เสีย12-11ครับ ทักทายแฟนเพลงครับขอบคุณครับ วันนี้เป็นไงครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับต้นฟุกวันนี้
ผมบอกแล้ว
ขึ้นมา
สารคามไม่หมูสารคามไม่หมู
นี่แหละครับผมอีกไฟหนึ่งครับที่สำหรับต้นฟุกทำได้แล้วคือพลิกกลับมาชนะเขาคือจอมยุทธจากภูธรครับผมจำชื่อเขาไปครับต้นฟุกสารคามครับผมนี่แหละครับผม โอ้โห